สวัสดีนะฮะตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะระวังอายแรปอีสานประทะเรกเก้นะฮะจับไปเลยเฮ้ยยามัน yeah, Everybody something We have to scout me we'll come on time yeah. Let's holiday see the sunshine We have joy fun. Everybody come go joy on fun and a สวัสดีครับพ่อแม่มืองไทยนคนปีน้องรับรองว่าคุณได้เห็นผมรับประกันว,าว,ว่าพวกเดินตัมามีเสียงฮามีเสียงโอรอรอยยิ้มบนใบหนะ้ารับรองว่ายิ้มสายามไม่แพ้ชาติใดในโลกก็พูดมาอ้าวบาคุณก็บอกให้ผมน่ารัอย่างนั้นน่ารบอย่างนี้รับรองอีกทีว่าได้มันสั่งมาเมือนเซ็ก รับลงตลอดเป็นกลางเดือนไม่มีสิ่งใดจะกันพวกเรายัางคนไทยอย่งเราไม่เคยกลัวกายไม่เคยกลัวอาย,ยอย่างไม่ก็ทําไปแร็ปไปก็แรปไปแร็ปไปแล้ก็แร็ปไปแร็ปดําไงยอมฟังยังไงเอาแร็จริงๆก็ฟอกแปบนี้เรา to ็ปก sea ว e t ี go see t ก e s ีดัซ i ี e We have so much fun Everybody come on a holiday ไม่อันดาไม่กินยาพูดแดเอ็มบาโอวิยาวันบัเติก Vikings ya, tsunami omia. We spin the spider, me for me, am by an vida. I am man, store the back do the ruby We come down, it show way, it's got who say banu me, om me, om my end of today, me go fara. We the spider, me for me, am by an mya, arri go me hear but see the tsunami. Yeah, yeah, man, let's a you no. Know. บารดิคัมมอร์เลดอลีเดกสกคนในดฟันี์ดีดาตูดชุมดาเซอัลเลนมีซีโยเชก้านาวันโนบาร์เรมดอะไทนาดิสเปนเดอาไทนาบิเชดับวอชโนไาเดียรดาซเตเดรด้ดูเกมยูโนเวย e เอเวร็ติง ขึ้นนั่จบใช่ไหมเออจบดูเฮ้ยจบดูเออโอเคครับผมขอบคุณมากครับผมูสบายดีวได้กรูดไทยแลนด์